หอกกลังนายดีขุดปลอดๆสิออกกกายออังกางกายตัดน่อยไหมคะออกกำลังกายตันอยไหมคะข้างนมีอะไรคะก็งายมินิ่งรอลิงไต้ราวรอลิงกวยรอลิงกนควายลิงกวายลิงกวายลิงกินายลิงกินควยลิงก็นกมา